สวัสดีค่ะ นักเรียนป สอง ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครู krutukta นะคะคุณครูจะพานักเรียนเข้าสู่เรื่องที่สองนะคะ สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุค่ะนักเรียน นักเรียนเปิดหนังสือด้วยนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือประกอบนะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า ยี่สิบสอง ค่ะนักเรียน นักเรียนเปิดไปหรือยังคะ อ่า เปิดไปแล้วใช่ไหม อ่า นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบสอง นะคะ บทที่หนึ่ง สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะ นักเรียนมาอ่านแนวคิดสำคัญพร้อมกันนะคะ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกัน จึงนำไปทำเป็นวัตถุเพื่อใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกัน วัสดุบางชนิดเมื่อนำมาผสมกันแล้ว วัสดุที่ได้อาจมีสมบัติเปลี่ยนไปจากเดิม ทำให้เหมาะสมกับการใช้งานการเลือกวัสดุไปทำเป็นวัตถุเพื่อใช้ประโยชน์ต้องพิจารณาจากสมบัติของวัสดุนั้นๆ วัสดุบางอย่างที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างคุ้มค่านะคะอ่าทีนี้นะคะ พอนักเรียนอ่านแนวคิดสำคัญแล้วเป็นยังไงคะนักเรียนมีความเข้าใจไหมคะนักเรียน วัสดุแต่ละชนิดเป็นไงคะนักเรียนมีการดูดซับน้ำได้แตกต่างกันนะคะอ่าอย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างนะคะนักเรียนคิดว่าผ้ากับกระดาษทิชชู่เนี่ยนักเรียนคิดว่าอะไรคะนักเรียนที่ดูดซับน้ำได้ดีกว่ากันนะคะอ่าอันนี้เป็นอ่าให้นักเรียนคิดก่อนนะคะ และก็วัสดุแต่ละชนิดเนี่ยเป็นยังไงคะนักเรียนนำไปใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกันใช่ไหมนำไปใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกันนะคะ กระเป๋านะคะนักเรียนกระเป๋าเนี่ยกระเป๋านักเรียนนะคะที่ทำจากผ้า แล้วก็ผ้าเช็ดมือเนี่ยเห็นไหมคะก็คือทำมาจากผ้าเหมือนกันทำวัสดุผ้าเช็ดมือแล้วก็กระเป๋าเป็นยังไงคะนักเรียนทำมาจากผ้าเหมือนกันนะคะแต่ใช้งานหรือว่าใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกันผ้าเช็ดมือก็คือเอาไว้เช็ดมือนะคะกระเป๋าก็เอาไว้ทำอะไรคะนักเรียนใส่ของใช่ไหมคะเช่นใส่หนังสือใส่อุปกรณ์การเรียนนะคะเพื่อมาโรงเรียนใช่ไหมคะอ่ะอันนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าการนำไปใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกันนะคะแต่ว่าเราทำมาจากวัสดุเดียวกันก็คือผ้านั่นเองใช่ไหมคะอ่ายังอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบสอง อยู่นะคะเด็กๆทีนี้มาอ่านข้างล่างนะคะ รอบตัวเรามีวัตถุหรือสิ่งของมากมาย เช่นของเล่นของใช้ ซึ่งทำจากวัสดุชนิดต่างๆ ทั้งที่มีสมบัติเหมือนกันและแตกต่างกัน วัสดุมีสมบัติต่างๆหลายประการ เช่น ขรุขระ เรียบมันวาว แข็ง ยืดได้ งอได้ ใส ทึบ นอกจากสมบัติเหล่านี้แล้ว วัสดุยังมีสมบัติอื่นอีกหรือไม่ และนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เราจะได้มาเรียนรู้กันในบทนี้นะคะอ่าทีนี้เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน รอบตัวเราเนี่ยนักเรียนดูนะคะ เขายกตัวอย่าง นักเรียนดูรูปภาพในหน้าที่ ยี่สิบสอง ประกอบนะคะ รอบตัวเราเนี่ยนักเรียนรอบตัวนักเรียนเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยนักเรียนลองมองหาสิ่งของของนักเรียนสิคะ มีทั้งของเล่นและก็ของใช้ใช่ไหมคะ แล้วก็ของเล่นของใช้ของนักเรียนเนี่ยเป็นไงคะนักเรียน ทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันใช่ไหมนักเรียน ทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันนะคะ ทีนี้นะคะ คุณครูจะเอาภาพตัวอย่างนะคะ มาให้นักเรียนดู อันนี้คืออะไรคะนักเรียน เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปจานนะคะ นักเรียนจานทำมาจากวัสดุอะไรคะนักเรียน จานทำมาจากวัสดุพลาสติกนะคะอ่ะอย่างที่นักเรียนเห็นก็คือทำมาจากวัสดุพลาสติกนะคะ แล้วมีคุณสมบัติยังไงคะนักเรียน คุณสมบัติจำได้ไหมคะ คุณสมบัติหลายประการใช่ไหม ก็จะมีขรุขระเรียบมันวาวแข็งยืดได้งอได้ใสทึบนะคะ จานพลาสติกที่ครูนำมาเป็นตัวอย่างเนี่ย เป็นยังไงคะนักเรียน ทึบใช่ไหมคะ ผิวเรียบใช่ไหมคะอ่าต่อไปค่ะ มาดูค่ะ ผ้านะคะนักเรียนอ่ะทำมาจากวัสดุอะไรคะทำมาจากวัสดุผ้านะคะ มีสมบัติอย่างไรคะนักเรียนมีสมบัติอย่างไร ผิวขรุขระนุ่มทึบนะคะ อันนี้คือสมบัติของผ้านะคะอ่าต่อไปค่ะ เป็นอะไรคะ ต่อไปเป็นหนังสือนะคะนักเรียนอ่ะเป็นหนังสือนะคะอ่าหนังสือทำมาจากวัสดุอะไรคะนักเรียน กระดาษใช่ไหมคะทำมาจากวัสดุกระดาษนะคะ สมบัติเป็นยังไง ผิวเรียบใช่ไหมคะ มีความแข็งใช่ไหม แล้วก็ทึบใช่ไหมคะคำว่าทึบก็หมายความว่าเราไม่สามารถมองมองผ่านหนังสือแล้วก็เห็นได้นะคะ ไม่ใช่แว่นตานะคะ ถ้าเป็นแว่นตาเราเรียกว่าอะไรคะนักเรียน ใสใช่ไหมคะอ่าทีนี้อันนี้คือคุณครูยกตัวอย่างนะคะอ่าวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องในหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดไว้เลยนะคะ สมุดวิทยาศาสตร์ เขียนชื่อนะคะ แล้วก็เขียนเลยค่ะว่าวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะทำลงในสมุดนะคะนักเรียนอ่าวันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ใครมีอะไรสงสัยสามารถแอดไลน์มาหาคุณครูได้เลยนะคะนะสอบถามได้เลยหรือจะวิดีโอคอลมาหาคุณครูก็ได้นะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ นักเรียนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย